พกถุงห่อเกินหนึ่งเปล่า
อยู่ฝั่งไหนอ่ะ
ไม่ชนนะไม่ชนนะขับรถมานะไม่ชน
ไหนวะ
ชนนะไม่ชนนะ
ไหนพี่
มีสองห่อมีสองห่อเดี๋ยวไปที่ผมก็ได้
มันมาแล้วนะมันมาแล้วนะ
ตียัง
เดี๋ยวพี่ตี
ไอ้อยู่ฝั่งไหนวะ
มีล่าง
มีหนามีล่าง
ไอ้อยู่ฝั่งไหนวะไอ้ข้าว
ปั๊มแล้วพี่ตีปั๊มแล้ว
ดิไปดิ
หนามบินล่างตรงโกดังหนามบินอ่ะ
ปั๊มแล้ว
ใครนี่คนนี้ใครนี่
ของเราอ่ะ
โอเคโอเคโดนกันเลยโดนกันเลย
โกดังอ่ะพี่โกดัง
นี่กูก็อยู่โกดังนี่
รถพัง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 
ตรงไหน
ไม่
โกดังเทน
ใครพังลงไปซ่อมใครพังลงมาซ่อม
มาเล่นมาเล่นเพื่อนเราพังมาเล่นรอบเพื่อนเราพัง
ไม่รถเพื่อนซ่อมไม่ได้นะพี่รถเพื่อนซ่อมไม่ได้นะรถติดมุม
พยายาม
โกดังไหนวะไอ้เหี้ย
ฝั่งนู้น
ปั๊มรถเลย
เสาแดงเหรอ
รถเยอะนะรถเยอะ
รถจะพังนะ
3 3 2 3 3สีฟ้าของมันนะ
ขึ้นไปสามฟ้าสามฟ้า
เลยซ่อมเลย
เจไล่ไปก่อนนะเจพี่เอาไปมองไม่เห็นเดี๋ยวมอง
โอ้ยมีชิงช้าสวรรค์เลย
ยังบัมผมกระเด็นกระเด็นตายห่า
33ที่เป็นสีดำๆของมันหมดเลยไม่ใช่นมสดขับสีอะไร33
มันล่วงนะมันล่วงนะมันล่วงไฟฟ้ามันล่วงนะไฟฟ้ามันล่วงนะผมก็สีดำ
บีเอ็มใครว่าจะพังอ่ะ
รถแล้วกลับ
มึงหน่อยดัด
บีเอ็มผมจะพังอ่ะ
ไปหาซ่อมไหม
กำลังไปกำลังไปกำลังไปมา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 
พี่ตีฝั่งเสาแดงนะพี่ตีฝั่งเสาแดงนะ
ได้แปดดำอยู่นะพี่
มันไล่ยิงกูอยู่นะเจไล่แปด
เจไล่กูหรือเปล่าเจกูนะ
เราอยู่เราอยู่เราอยู่ไอ้แปดดำ
กูอยู่ตรงเครื่องบินเนี่ยกูนะไอแปดอ่ะ
ป้ายแดงอะเหรอ
พี่พอประมูลมาหน่อย
เออเนี่ยกูมึงเนี่ย
น้ำเงินทำให้กูเหลือง
เหลืองป้ายแดงเหลือง
แม่งหวั่น
เจอสามฟ้าแล้วสามฟ้า
เอายิง
อยู่พี่
มึงเอา33ฟ้าก็ได้นะมองง่ายๆดิ
ส้มนะ
เฮ้ยพอดขาวมันจะพังควันขโมงควันขโมงเสาแดงเลย
พอสเอาพอสเอาพอสก็ได้นะพอส
ควันขโมงแล้วเสาแดงเสาแดง
พอสตแตน
ข้างหน้าเลยตรงกลางตรงกลางเกาะกลาง
ไฟได้เลยไฟได้เลยพี่อยู่แล้ว
ควันขโมงควันขโมง
เราอยู่เราอยู่
ไฟได้เลยไฟได้เลยพี่อยู่แล้วพี่อยู่แล้วพี่อยู่แล้ว
ตรงที่เราไฟแฟมอ่ะเออไอ้ดัดได้ชนชนชน
เฮ้ยพอ
ควันขโมงเอาพอดขาวดิ
นะพอหนักนะพอ
ยิงดิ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 ไม่จอดแล้วยิงดิ
พอดิพอดิ
ก็ได้นะพี่เนี่ยพอ
มึงด้วยกันนะมึงด้วยกันนะ
สวยสวยสวย
ขึ้นควันขึ้นควันขึ้นแล้วมาดิมึงเอามาดิ
ชนอีกชนอีก
มาดิพอดขาวเนี่ย
ดับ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 ลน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 เข้าลงเข้าไอ้ข้ามึงขี่มึงถือรถเล่นเองเล่นเองเล่น
ลงนิดเดียวพอไม่ต้องลงหมดเนาะที่เหลือชนต่อ
เอ้ยมาตามศพมาตาม
เฮ้ยโดนยิง
พอขาวเห็นป่ะเห็นป่ะเอ้ยเอาเพิ่มชุบเอาเพิ่มชุบเห็นป่ะ
ไอ้แฟงนอนอยู่ตรงกลางไอ้แฟงนอนอยู่ตรงกลาง
เฮ้ยเฮียลืมเปิดเกาะเปิดเพน
แปดดำ
โดนซ้ำไม่อยู่เลยเอ้ยไม่เกิดนะไอ้ว่าขาดเกิดนะ
ไม่เป็นไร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 
เฮ้ยยิงหน่อยยิงหน่อยโดนซ้ำยิงหน่อยยิงหน่อย
ดึงมันที่นี่ดึงมันที่นี่
ผู้หญิงซ้ำอยู่ผู้หญิงซ้ำอยู่เออสวย
มาเนี่ยมันลงไฟดิลงไฟดิ
ดึงมันที่นี่มันยังไม่ลงเลย
ลงเยอะแล้วนะลงเยอะแล้วนะ
ลงแล้วลงแล้วลงแล้วแต่ยังไม่หมดนะมันยังไม่หมดนะมึงดูนะมึงดูสถานการณ์นะ
โอ้ยเหี้ยไม่น่ารีบลงเลยกู
สถานการณ์นะกูยิงให้อยู่กูยิงกดให้อยู่
ตีตีปืนมันอะไรแปดพี่ตี
เฮ้ยโดนซ้ำยิงหน่อยตรงกลางสวย
ซ้ำอยู่ซ้ำอยู่
แล้วยิงแล้วยิงแล้วเฮ้ย
พี่ตียิงตรงผมนะเลี้ยงตรงผมหน่อย
พี่ยิงซ้ำอยู่
เออกูโดนยิงอยู่
ยิงตรงกลางหน่อยยิงตรงกลางหน่อย
ที่เหลือคนอื่นมันต้องยิงนะมันไล่พี่นะ
ยิงอยู่ยิงอยู่
สามตัวพี่ตีมันลุกแล้ว
สามฟ้ามันไล่พี่ไม่
พี่ตี
ไม่ได้แล้วมันยิง
โอ้คนอื่นได้ใครก็ได้
คนอื่นมันก็ยิงดิโดนไล่เนี่ยมันรู้เนี่ย
ยิงอยู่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 
ยิงเฮียอะไรเนี่ยกูตายเนี่ยยิงเฮียอะไรเนี่ยไอ้ควาย
รถกดยาว
เฮ้ยเอาส่งออกไปดิส่งออกไปดิ
ชูพี่เนียวอยู่นะชูพี่เนียวอยู่
ยังพี่ยังรถกดอยู่รถกดอยู่กดผมรัวเลย ยิงหน่อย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 สวย ล้มอีกพี่
ชิวจับ
เพื่อนโดนดึงออกจากไฟอ่ะเพื่อนดึงออกโดนดึงออกจากไฟเอาเพื่อนหน่อย
โดนนะโดนนะโดน
ลงอีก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 เฮ้ยมันลงแล้วนะมันลงแล้ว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 น้องมันลงแล้วลงลงลง
ปืนล้มปืนล้มปืนล้ม
พี่วินขับรถไป
ลงอีกลงอีกปืนมันลงอีกปืนลงอีก
ช่วยแฟงอยู่นะช่วยแฟงอยู่ช่วยแฟงอยู่
ขัดตรงกลางหน่อย
อย่ามันชุบดิอย่ามันชุบดิ
โดนซ้ำบอกนะโดนซ้ำ
โดนซ้ำผมโดนซ้ำอยู่รอบนอก
มันชุบดิอย่ามันชุบดิ
เออเฮ้ยได้ศพหนึ่งเอาออกหน่อยให้บนรถวะ
เล่นช่วยพี่หน่อยเล่นช่วยพี่หน่อยพี่โดนลุมจับเลย
ตรงไหนพี่ตรงไหน
โอ้ว่ะโอเค
หลังไฟมาหลังบ้านมันเนี่ยตรงพอดขาวเนี่ย
จะซ้ำเนิร์ด
มาแล้วยิงกูอยู่เนี่ยไฟสามสามสีฟ้าเนี่ย
ชุบแล้วชุบแล้ว
ตรงอีโวเหลืองนะกัดตรงอีโวเหลืองนะอีโวเหลือง
ปล่อยเลยปล่อยเลยเล่นเล่นปล่อยเลยเล่นปล่อยเลยเล่นปล่อยเลย
ทำศพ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 
พัดยิงแล้วพัด
ทำศพ
เลยพัด
ทำศพขวา
ศพทำศพ
เฮ้ยคนเยอะจัด
หลังบ้านมาซ้ำนะซ้ำนะ
เต๋ยรอบไหมพี่
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
ไอ้โดนซ้ำโดนซ้ำยิงหน่อยตรงกลางสวยเฮ้ยข้างหลังข้างหลังยิงหน่อยข้างหลังเลี้ยงหน่อยสวย
ล้มอีกล้มอีก
ฮัลโหลมาทำศพตรงไอ้เหี้ยรถไอ้กล้วยดิมาทำศพตรงคันเหลืองดิคันเหลืองมาทำศพตรงคันเหลืองดิฝั่งอีโบเหลืองฝั่งอยู่ฝั่งในเมืองฝั่งในเมืองมากูยืนอยู่ฝั่งในเมือง
โดนซ้ำอยู่บ้านเขาเนี่ย
มึงถือมีดไปฆ่าชมพูดิหัวชมพูอ่ะที่หัวชมพูอ่ะมึงเอามีดไปฆ่า
เฮ้ยโดนซ้ำบ้านมันบ้านมันพี่ตีข้างหลังข้างหลังยิงหน่อย
อะไรวะ
ไอ้พวกเป็นเพนกวินอ่ะเพนกวินอ่ะสวยสวย
ต่อศพนายต่อศพ
ไอ้แปดดำไอ้แปดดำ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไอ้แปดดำมันมาแล้วป้าเราแล้ว
ลงอีกลงอีก
ซ้ำนะซ้ำนะซ้ำนะ
หน่อย
สามลงอีกสามลงอีก
แปดตัว
เดี๋ยวมา
ไอ้ตายเพนกวินตาย
ตัวศพไป
เบรกหน่อยของเยอะนะหลังบ้านแทนหน่อย
ไอ้แปดจะพังแล้ว
เบรกไว้เบรกไว้
กลับหน่อย
ตามไปเพื่อนแก๊งกับ
ลงอีกลงอีกสามสามลงอีกสามสามลงอีก
กูไม่ตายเอาศพไปเอาศพออก
คันขาวหน่อยสามสามคันขาวเว้ยมันตัวยิงพี่เลย
ฟ้าสามฟ้าหลังบ้านเราพี่ตี
เออมึงเอาคันขาวมันล่วงอยู่กลางคนเดียวมันล่วงอยู่คนเดียวกูชนรถมาแล้ว
ซ้ำอยู่ตรง
ช่วยพี่
คนยืนอยู่อ่ะ
ยิงน้องเรามันเกิดเยอะนะบ้านเรามันเกิดเยอะ
บ้านเราปืนมันคุมแล้วนะ
ฝั่ง
กลัวตรงสแตนข้างหลัง
มันไม่ได้คุ้ม
หาดเลยไอ้มึงลงไปชุบได้ป่ะคนหนึ่ง
กูที่
เพื่อนนี้มาเพื่อนนี้
คุมไอ้เหี้ยมีแต่กู
โอ้ย
มีแต่กูที่คุมไอ้เหี้ย
ใช้หน่อยจะโดนอีเจซ้ำ
ไปวะ
สามสามฟ้าเป็นหน้าที่พวกมึงนี่มึงก็ยิงไปดิ
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ไม่ได้ ยิงแค่พวกบนบกนี่ก็เหนื่อยพอแล้วไอ้เหี้ยแบบนึง
บนบก
โอ้พี่ยิงหน่อยดิยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อยตรงกลาง
เยอะนะ
ไอ้เอามาตรงไอ้แฟงหน่อย
ลงอีกลงอีกลงอีก
กลัวมาตรงสแตนหน่อยกลัวมาตรง
ลงให้ลงให้
ชุบหน่อยน้อง
ลงแล้ว
เป็นตัวชุบหน่อย
กดให้พี่หน่อย
ว้าย
ข้างใน
ยิงยิง
ข้างใน
ขึ้นรถหน่อยขึ้นรถบัมหน่อย
แล้วมาแล้ว
ตุยโอเคโอเคตุย
สัตว์
พี่เบิร์ด
กลางผมยิงให้ตรงกลางผมยิงให้ตรงกลางยิงให้
กระสุนหมดด้วยเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมากระสุนหมดด้วย
เขาคนนึงนะ
ยิงให้สวยพี่สวย
หมดเลยพี่เบิร์ด
ล้มแล้ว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 
สวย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 
ผมป้าผมป้า
วินปืนบนรถบีเอ็มพี่วิน
ชนไปไกลชนไปไกล
เฮ้ยสวย
ซ้ำหน่อยพี่เนวซ้ำหน่อยพี่
ได้ครับผม
เราจะแล้ว
ปืนบนรถมันยิงอัดไปอยู่เลย
ข้างหลังไปหมดเลยพี่เบิร์ด
ชนไป
แฟงตามแฟง
ขึ้นรถเยอะกว่านี้ดิ
ไปเริ่ม
ปั๊มออกไปแล้ว
โอ้ย
พี่ล้มสองพี่เนว
เออเลี้ยงไว้เดี๋ยวพี่เอาเลี้ยงไว้
ลูกก็ตีมัน
อ้อนกดคันนี้หน่อยคันนี้ล่วง
ไอ้ขี้แว่นตายเฮ้ยตุย
ลูกหมดลูก
นั่งก็ก่อนไปนะพี่จะลง
กักหน่อยกักหน่อยกักหน่อย
สวยสวยบ้านไป
จอดบ้าน
ล้ม
อ่ะเอ้ยตุยตุยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอาอีชมพูดิหัวชมพูอ่ะ
ผมเอาให้ผมเอาให้
ที่โลกกันที่โลกกันที่โลกกันที่โลก
เหลือนี่นี่อ่ะ
ล้มอีกตรงกลางล้มตรงกลางล้มตรงกลางล้มตรงลำโบน้ำเงินลำโบน้ำเงินล้มคนนึงลำโบน้ำเงินล้มคนนึงสามหน่อยสามหน่อย
เหี้ย
เหลืองหัวเหลืองหัวเหลืองหัวเหลืองชุบหลังสุด
โอเค
ยิงดิยิงดิตรงมันจะขึ้นเบนซ์มันจะขึ้นเบนซ์ยิงหน่อย
สวยพา
ยิงแล้ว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 
ผมมาตีผม
เอาเว็บโอเคน้อง
ล่วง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 ปืนล่วงปืนล่วงล่วงตาเท้าล่วง
ศพไปรวมดิศพ
ล่วงล่วงอีกล่วงอีก
ว่าอะไร
ฝั่งข้างหลังอ่ะเมาหน่อย
ปืนตรงตาแต่
ผมอยู่พี่ผมอยู่ตรงนี้
เฮ้ยยิงตรงกลางตรงกลาง
สามขาวสามขาว
ที่ลงนะการที่ลงนะการตรงที่ลงนะ
ผู้หญิงขึ้นสามสาม
ล่วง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 
ยิงไปยิงไปกว่า
โง่ไอ้เหี้ยกระจอก
เอาศพเราออกแล้ว
ดิไอ้
ศพเราออกแล้ว
กดนี้กดนี้
สามขาวได้ป่ะสามขาว
ไป
ชิโร่ชิโร่ฝากจัดการหน่อยชิโร่ฝากจัดการสามสาวอุ้ยพี่ล่วงแล้วชิโร่กูนี่กู
ล้มหลับล่วงหลับล่วงหลับล่วง
ล้มล้มขวาขวาขวามาขวาเลยขวาเลย
ลงแล้วลงแล้ว
สวยสวยขวาคนนึงสวย
สวย
กลางไฟกลางไฟกลางไฟอย่ายิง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 กลางไฟอย่ายิงกลางไฟอย่ายิงนะ
หลับหลับแล้วหลับแล้วหลับแล้ว
โอเคสวย
กี่ศพน่ะถึง20ป่ะ
พี่เวทหยิบศพเลยผมมีห่อ
มันมีออกไปด้วยนะไอ้แปดไอ้แปดดำไอ้แปดดำ
กูยิงกูได้ยิง
โอเคโอเค
กูก็ยิงพี่
ปืนไอ้ปืนไอ้ปืน
กูเอารถมันมา
พอหลุดป่ะดูพอ
กูขับไอ้แปด
ไหนรถเราอยู่ไหนอ่ะพี่เวท
ตื่น
มีคนหนีไปนะผมเห็นนะเมื่อกี้
ถือศพกลับรถได้ดิ
มีคนหนีไปแล้วมีคนหนีไปแล้ว
ถือศพกลับรถหน่อยถือศพกลับรถ
มันห่อเพื่อนเราไปแล้วมันห่อเพื่อนเราไปแล้ว
ไม่ใช่พวกปืนสี่อ่ะอุ้มก่อนนี้ไม่ใช่พวกปืนสี่อุ้มก่อนนี้ไม่ใช่พวกปืนสี่อุ้มก่อนนี้
ปืนสี่มีกี่คนในแก๊ง
ขอซับนึงขอซับนึง
นั่นแหละ
ศพกลับรถหน่อยมาถือศพกลับรถ
กันหน่อยนึง
แป๊บนึงครับเติมน้ำมันให้พี่ติ
เอาใครดีวะ
นี่นะ
พี่รถเราอยู่ไหนเนี่ย
นี่มองฝั่งนี้
นี่พี่เวทตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
มองมาที่ฉันนะ
อ้าวอยู่ไหนวะ
ไม่มีศพเอาไปหน่อย
ผมไม่มีห่อมีแต่เป
พร้อมยัง
แป๊บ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 เฮ้ยเหลืออีกศพนึงเนี่ย
มากำลัง
ไหนแฟงอ่ะ
เนี่ยยืนตรงกลางวงเลยเนี่ย
ศพหนึ่งนะ
เฮ้ยข้าวอยู่ไหนวะ
แป๊บนึงนะพี่รถหาย
ไอเรื่อง
ซ่อมยัง
ตรงหน้าอีโอดำเนี่ยหัวเหลืองนี่
กูไปช่วยเพื่อนแล้วนะกูไปช่วยเพื่อนแล้วนะ
พี่ติไปเลยไปเลย
ห่อเลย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 
เอาเลยเอาเลยวางกันเลย
พี่มีห่อเกิน
ระบบกันเลย
ไม่เกินอ่ะ
ศพปลาเหลือ
เหลือเอาไปหน่อย
ศพเหลือตรงบีเอ็ม
ลืมวางศพตรงพื้นทีนึงก่อนนะเดี๋ยวมันหลุดนะ
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ย
เอาหน่อยเอาหน่อย
พี่วินนี่ไงพี่วินอยู่นี่ไงพี่วิน
ตำรวจดักอยู่ข้างหน้าไอ้เหี้ยตำรวจอยู่แถวข้างหน้านะอยู่แถวข้างหน้านะอยู่ตรงสเตเดียมนะ
พี่ใครตกรถใครตกรถ
ผม
ทางด่วนสเตเดียมทางด่วนสเตเดียม
กลับมาก่อนไอเลน
ตำรวจสองคันตำรวจทางสเตเดียมทางสเตเดียมมันดักมันจะวางสไปแท็บ
กูว่ามันก็อุ้มไปเลย
มันวางสไปแท็บอ่ะ
นั่งอยู่ผมไงขอให้พี่วินเอา
ฟังพี่มึงออกทางเหินลุงแม็กเลยตำรวจมาไอ้ตำรวจมาทางเหินลุงแม็กแล้วมึงอับ
พี่เป็นการลันไหน
ปกติออกมาเลยโล่งแล้วตอนนี้ ออกมาทางไฮเวย์นี่อย่าไปเหินลุงแม็กนะอย่าไปเส้นไอ้นี่นะเส้นอ้อมนะมันดักอยู่
ตำรวจไล่ละแถวสเตเดียม
สับเบาะไปนั่งเบาะสามดิเบาะซ้ายหลังอ่ะ
โอ้หนังสือหมดมีหนังสือป่ะครับ
ไหวเนาะมึงไหว
เพื่อนโดนเคหนึ่ง
ซ่อนศพป่ะซ่อนศพป่ะ
กูช่วย
ช่วยเลยแต่ก็ดีขึ้นแต่ก็ดีขึ้น
ดีขึ้นนะไม่เหมือนอันแรกอันแรกมันตรงๆไว้อะ
เท่าไหร่4 4 4 4 3 4 4
43พี่
ตำรวจไล่มึงต้องยื้อไว้นะเว้ย
ผมโดนตำรวจไล่อยู่
นะเว้ยมึงต้องเรียกเพื่อนนะเพราะว่าเพื่อนมันต้อง
ตรงโรงพยาบาลเก่าโรงพยาบาลเก่า
เกมได้เกมได้ไม่เป็นไร
โอเคได้
บนพาหนะของตัวเอง
ผมไปเล่นผมยื้อไว้ให้ยื้อไว้ให้เล่นท่อกัน
ย่านมาไล่คันหนึ่งนะ